ครับสวัสดีครับ ในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับขออนุญาตเชิญชวนนะครับผู้ที่มีคุณสมบัตินะครับที่จะสมัครสมาชิก องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับสืบเนื่องจากว่า มีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นจำนวน 4 เขตนะครับได้ลาออก จากการเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับประกอบไปด้วย อำเภออุบลรัตน์นะครับแล้วก็กระนวนเขต1ก็หนองสองห้องเขตที่2และชุมแพเขตที่3นะครับซึ่งขณะนี้นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นได้ทำการรับสมัคร สมาชิกนะครับในระหว่างวันที่ 12 ถึง 16 มกราคม 2569 นะครับสถานที่ที่ห้อง ไดโนเสาร์นะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ในโอกาสนี้ก็ขออนุญาตเชิญชวนผู้ที่มีคุณสมบัติและประสงค์จะสมัคร นะครับได้มาสมัครได้นะครับตอนนี้ยังเหลือเวลาอีกจนถึงวันที่ 16 นะครับสำหรับคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับจะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยโดยการเกิดนะครับแล้วก็ มีอายุไม่ต่ำกว่า 25 ปีนับถึงวันเลือกตั้งและ มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านติดต่อกันไม่น้อยกว่า 1 ปีในจังหวัดขอนแก่นนะครับและก็คุณสมบัติเพิ่มเติมก็คือจะต้อง ไม่มีลักษณะต้องห้ามตามที่กฎหมายกำหนดอีก 26 ข้อนะครับก็ท่านใดที่ประสงค์นะครับอยากจะสมัครนะครับยังมีเวลานะครับจนถึงวันที่ 16 มกราคม 2569 นะครับก็ขออนุญาตเชิญชวนครับสวัสดีครับ